เอลิซากับเอไลซาพี่น้องตระกูลสติช พวกเธอเป็นฝาแฝดสยามที่ร่างติดกันมาตั้งแต่เกิด หัวทางขวาคือเอลิซาและหัวทางซ้ายคือเอไลซา
ฉันเอลิซาสติช
ฉันเอไลซ่าสติช
พี่น้องตระกูลสติช
พวกเธอมีรูปลักษณ์ที่เหมือนเดิมมานานกว่าหลายพันปี แล้วก็ได้เดินทางไปแล้วกว่าทั่วโลกครับ โดยพวกเธอมีชีวิตอยู่เพื่อหลอกล่อผู้คน ให้เข้าร่วมชมรมเย็บปักเพื่อจะยืดชีวิตของพวกเธอไปได้อีกหลายยุคหลายสมัย เพราะการดักจับวิญญาณผู้คนไปไว้ในพรม ซึ่งการที่ใครสักคนเข้าชมรมนั้น พวกเธอจะต้องเย็บผ้าเพื่อเป็นการพิจารณาครับ โดยแต่ละครั้งเจ้าพรมปีศาจจะเป็นคนพิจารณามัน และเหยื่อคนนั้นก็จะยิ่งถลำลึกไปกับการเย็บผ้า
ฉันต้องเข้าชมรมให้ได้ ต้องเข้าให้ได้
ถ้ามาดูนะครับ ตัวละครนี้มีเรื่องราวที่น่ากลัวครับ อยู่มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เพื่อไล่กินวิญญาณ ก็นับว่าน่ากลัวแล้ว แล้วการที่มันเป็นแฝดสยามก็ยิ่งทำให้มันดูน่าขนลุกขึ้นไปอีก มันเลยกลายเป็นอันดับห้าไปครับ และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store